คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกคนนะครับพี่น้องนะ อันนี้เราก็จะมาถึงคลิปสองตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับ ก็งวดที่ผ่านมาเขาหลุดก็ต้องขออภัยพี่น้องทุกๆท่าน และ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกๆท่านนะพี่น้องนะ ผมก็ย้ำเสมอแล้วว่าสถิติย่อมมีเข้ามีหลุดเนาะ อันนี้รอบนี้ผมก็จะมาให้เด่นเด่นหลักสิบนะพี่น้องนะ ก็จะมีสอง สาม หก เจ็ด เก้าก็จะมีห้าตัว เด่นหลักหน่วยก็จะมีศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ใครชอบตัวไหนก็ตัวนั้นแต่ที่ผมไฮไลท์นี้คือเด่นที่สุด แต่ก็ไม่ให้ทิ้งนะครับที่ไม่ได้ไฮไลท์ก็ไม่ได้ให้ทิ้งนะพี่น้องนะ ก็เหมือนกันเห็นไหม ที่จะเด่น อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะพี่น้องนะ ก็ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก อันนี้ที่ข้างล่างที่ผมเขียนให้ ก็จะเป็นดับล่างทุกหลักสูตรที่หนึ่งก็เลขเจ็ดสูตรที่สองก็เลขหกแล้วก็สูตรใหม่ก็เลขห้าแล้วก็ดับหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งก็ดับศูนย์แล้วก็สูตรที่สองก็ดับสองแล้วก็ดับหน่วย มีสูตรเดียวนะครับดับหน่วยก็เลขห้าก็ไปเข้ากับตัวเด่นของเราเห็นไหมพี่น้องนะ ไปเข้ากับตัวเด่นของเราหมดเลย ก็ผมก็ย้ำเสมอนะครับว่าเลขดับเนี่ยผมไม่ให้ตัดทิ้งแต่ก็ให้ลดต้นทุนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมก็จะเขียนให้ดูว่าจับกันยังไงเราก็เอาหลักสิบมาก่อน หลักสิบก็จะมีเห็นไหมสอง สาม หก เจ็ด เก้าก็เอาเลขสองเลขสองก็จะเป็นสองก็นับอย่างนี้นะครับสอง ศูนย์แล้วก็จะเป็นสอง สองแล้วจะเป็นสอง สามแล้วก็สอง ห้าแล้วก็สอง เจ็ดนี่แหละครับจะมีทั้งหมดห้าตัวทั้งหมดจะมียี่สิบห้าหางนะพี่น้องนะแล้วก็จะเป็นสาม สาม ศูนย์หก ศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์นะครับ ทั้งหมดจะมียี่สิบห้าหาง แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสามสอง สามสาม สามห้า สามเจ็ด แล้วก็จะเป็นหกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด ผมจะเขียนตัวใหญ่หน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่เห็นเนาะ เราก็ต้องเผื่อคนที่มีอายุ เพราะว่าบางท่านก็จะไม่เห็นตัวเลข ก็จะเป็น เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็จะเป็นเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด นี่แหละครับ ก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่ยี่สิบห้าหาง ยี่สิบห้าหางนี้ที่เด่นที่สุดผมก็จะวงไว้ให้ ก็จะมี สองศูนย์ สองสอง สองห้า เห็นไหม แล้วก็จะมีหกศูนย์ หกสอง หกห้า นะพี่น้อง แล้วก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า แล้วก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า แต่พอวงกลมแล้ว เราไปดูเลขดับกันอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ดับล่างทุกหลักคือเลขเจ็ด ผมก็จะไฮไลท์ไว้ให้นะครับ อันนี้คือเลขดับ เลขเจ็ดนี่คือทุกหลักนะพี่น้อง แต่ก็อย่าไปถัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าที่ผมไฮไลท์นี่เพราะอะไร แล้วก็เลขหกก็ดับทุกหลัก แล้วเราจะมาเหลือตัวที่เด่นที่สุดนะครับ ว่าตัวไหนเราก็จะไปฟันตัวนั้นเยอะๆหน่อย อันนี้ก็เป็นเพียงที่แนวทางนะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลขห้าก็ดับทุกหลักเห็นไหม เลขห้าเนี่ยก็ดับทุกหลักนะครับ แล้วก็เลขศูนย์ดับหลักสิบ หลักสิบไม่มีเลขศูนย์ เลขสองดับหลักสิบ แล้วก็เลขห้าดับหลักหน่วยอันนี้เขาดับแล้วครับ เห็นไหมครับพี่น้องพอมาดู ที่จะเหลือตัวเด่นที่สุดก็จะมี ไม่กี่ตัว แต่ถ้าใครมีทุนเยอะก็อยากให้เล่นทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเด่นให้นะ ต้องขออภัยนะพี่น้องคลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะ ตัวเด่นที่สุดก็จะเป็น เด่น พอเราจับมาเด่นที่สุดที่ไม่ติดดับก็จะมี สามศูนย์ สามสอง สามสาม แล้วก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามนะพี่น้อง เห็นไหมครับ ก็จะมีอยู่หกหาง หกหางนี้ ผมอยากให้เน้นคือ เก้าศูนย์นี้ก็สวยนะพี่น้องนะ ก็ต้องเราก็อย่าลืมนะครับว่าเขาชอบมาเลขเก่าๆนะพี่น้องนะ ก็อย่าลืมกันเห็นไหมครับพอจับออกมาแล้วที่เด่นที่สุดก็จะมีอยู่หกหาง นี่เราจับตามที่ ถ้าสมมุติว่าเลขดับเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่เราก็ไม่อยากให้ตัดทิ้งนะพี่น้องนะ อันเนี้ยถ้าใครมีทุนน้อยก็เล่นแค่หกหางนี้ ไม่ต้องกลับด้วย ก็จะเป็นเลขที่ไม่ต้องกลับนะพี่น้องนะ ผมก็ย้ำเสมอ แล้วก็ถ้าใครไม่มีทุนมีทุนไม่พอก็เล่นแค่หกหาง ถ้าใครมีทุนพอ ที่พวกนี้ มันจะติดเลขดับตามที่ที่ผมเขียนให้ แต่ก็ไม่ให้ตัดทิ้งถ้าใคร มีเงินพอก็เล่นทั้งหมดยี่สิบห้าหางแล้วก็ไปหนักแค่หกหางนี้นะพี่น้องนะ ก็เล่นหนักๆหกหางนี้แต่ผมก็ไม่ฟันว่าเขาจะมาหรือไม่มาเขาอาจจะมาที่ติดดับนี้ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่สถิติเท่านั้นนะพี่น้องนะ อันนี้ก็สองตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับ ก็มีประมาณนี้แล้วเราจะไปชมกัน คลิปสองตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ อีกครั้งหนึ่ง แต่ข้างล่างในผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่น้องเพราะว่าเขาหลุดสองงวดติด ส่วนมากผมจะไปเน้นข้างบนอันนี้ก็ขอขอให้รวยๆกันทุกท่านนะพี่น้องนะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกๆท่านที่กดกระดิ่งติดตาม และกด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็สวัสดีนะครับขอให้ร่ำรวย มีเงินทองนะครับ